สำหรับใครนะครับที่กำลังตามหารถกระบะยกสูงทุกคนที่มีออปชั่นครบเลยนะครับความ safety ระบบความปลอดภัยเต็มที่นะทุกคนวันนี้นะครับผมจะมารีวิวกระบะ 4 ประตูยกสูงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับจะเป็นคันไหนทุกคนเราตามไปดูกันเลยครับไปดูกัน สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้ทุกคนใครนะครับที่กำลังตามหารถกระบะ 4 ประตูทุกคนเป็นกระบะยกสูงนะครับไม่ว่าเอาไปใช้งานทุกคนไม่ว่าจะเป็นขับขี่นะครับออกต่างจังหวัดทุกคนขนของขนสัมภาระต่างๆทุกคนวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถกระบะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ทุกคนขอเชิญทุกคนนะครับมาพบกับเจ้ากระบะ MG Extender 2.0 Grand X ปี 2021 ไมล์เพียงแค่ 36,000 กิโลนะครับทุกคนนี่ วันนี้ครับผมจะมารีวิวเจ้ากระบะ Extender คันนี้ของเราเลยทุกคน ซึ่งบอกเลยนะครับว่าคันนี้ทุกคนออปชั่นให้มาครบความ safety มีครบนะครับ อันนี้คือหน้าตาของเขานะครับดีไซน์ภายนอกของเขาเลยทุกคนบอกว่าเป็นกระบะพันยักษ์เลยก็ว่าได้นะครับทุกคนน่าใช้งานจริงๆนะครับสำหรับเจ้ากระบะ Extender คันนี้ของเราทุกคน ภายนอกนะครับอันนี้ได้เป็นดีไซน์สีเทาเนาะลักษณะหน้าตาโฉบเฉี่ยวมากทุกคนน่าใช้งานนะครับ ซึ่งออปชั่นของเจ้าคันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างทุกคน อันนี้นะครับเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยเนาะ อันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะครับ มีไฟ daytime running light มาให้อีกด้วยนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้นะทุกคน ส่วนของตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบนี้เลยเนาะทุกคนนี่ดีไซน์ของเขานะครับ สวยงามนะทุกคนน่าใช้งานนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ อันนี้บอกเลยนะครับว่าออปชันให้มาครบความ safety ให้มาครบจริงๆสำหรับเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้ของเรานะครับทุกคน ถัดมาทุกคนในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ อันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ นี่ลักษณะตาล้อแม็กดูน่าใช้งานนะครับโฉบเฉี่ยวมากดูดุเท่เลยเนาะ ซึ่งอันนี้นะครับได้มากับตัวยางปีใหม่ๆแล้วทุกคนอันนี้ได้เป็นยางปี 2021 เลยเนาะนี่ กระจกพับข้างนะทุกคนก็จะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นแบบโครเมียมนะทุกคนมีตัวไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะทุกคนนี่ซึ่งอันนี้นะครับในส่วนของตัวหน้าจับประตูจะเป็นหน้าจับประตูแบบโครเมียมนะทุกคนมีระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะทุกคนเพียงแค่เรากดปุ่มนะครับก็สามารถปลดล็อกรถได้เลยเนาะทีนี้เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวดีไซน์ในส่วนของตัวกระบะท้ายกันบ้างนะครับทุกคนนี่ สติกเกอร์มีตัวแกนมาให้เนาะแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ในส่วนของตัวกระบะท้ายก็ลักษณะหน้าตาตัวกระบะท้ายเป็นแบบนี้ทุกคนดีไซน์เป็นแบบนี้เนาะมีระบบ safety ความปลอดภัยนะครับเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับในส่วนของตัวกระบะท้ายทุกคนก็มาดูกันบ้างเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ นี่เป็นโช้คไฮดรอลิกแบบนี้มาให้นะครับทุกคนเปิดได้นะครับ safety เลยเนาะ ส่วนตัวกระบะท้ายทุกคนก็บอกเลยนะครับ ว่ากระบะท้ายกว้างเนาะทุกคนสามารถใส่ของนะครับขนของขนสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยเนาะสำหรับเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้เป็นกระบะ4ประตูนะครับทุกคน สำหรับใครครับที่กำลังตามหารถกระบะ4ประตูอยู่ทุกคนมาดูเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้ได้ทุกคนบอกเลยนะครับว่าออปชั่นให้มาเยอะกว่าเจ้า Revo หรือ D-Max อีกเนาะทุกคนและราคาถูกกว่าด้วยนะทุกคนน่าใช้งานจริงๆนะครับสำหรับเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้ของเรานะครับทุกคนแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวพาไปรีวิวในส่วนของตัวออปชั่นภายในตัวรถนะครับแล้วก็ดีไซน์ภายในตัวรถของเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับไปดูกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมก็ขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถเนาะของเจ้ากระบะ4ประตู MG Extender 2.0 Grand X ปี 2021 คันนี้ของเราแล้วทุกคนดีไซน์ภายในทุกคนเป็นดีไซน์ออกโทนสีดำนะครับอันนี้เนาะตัวเบาะนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงสวยๆแบบนี้เลยเนาะตัวเบาะนะครับดีไซน์ออกมาโอเคเลยนะครับเห็นไหม น่าใช้งานเนาะสำหรับเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้ทุกคนบอกเลยนะครับว่าออปชั่นให้มาครบเนาะ มาเทียบกับตัว Revo อะไรอย่างงี้นะคนปกติได้เป็นตัวเบาะผ้านะครับอันนี้ได้เป็นเบาะหนังเลยเนาะออปชั่นให้มาครบเลยนะน่าใช้งานนะครับสำหรับเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้ทุกคนดีไซน์ของเขาเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของตัวภายในตัวรถนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวผมมารีวิวในส่วนของตัวออปชั่นรถคันนี้กันบ้างทุกคนว่ามีอะไรกันบ้างทุกคนเริ่มต้นนะครับในส่วนของการสตาร์ทรถทุกคนอันนี้ได้เป็นระบบ push start นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่มนะทุกคนก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับแบบนี้เนาะ นี่ ซึ่งรถคันนี้ทุกคนก็บอกเลยนะครับว่าไมล์นะครับอยู่ที่เพียง 36,000 กิโลเท่านั้นทุกคนไมล์ไม่ได้เยอะเลยเนาะทุกคนอันนี้นะครับไมล์ปกตินะครับสำหรับเจ้ารถกระบะแบบนี้นะครับทุกคนทีนี้เดี๋ยวผมมารีวิวในส่วนของตัวระบบปรับอากาศกันก่อนนะทุกคนอันนี้ก็คือแผงควบคุมในส่วนของตัวระบบปรับอากาศของเขานะครับก็หน้าจอเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน ซึ่งในส่วนของตัวระบบปรับอากาศทุกคนยังมีในส่วนของตัวจอแสดงผลดิจิตอลมาให้อีกด้วยนะครับเวลาเราปรับอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยนะจะขึ้นโชว์แบบนี้เลยนะครับ ตรงหน้าจอเนาะ นี่ น่าใช้งานนะครับ แถมมาด้วยในส่วนของตัวระบบต่างๆของการขับขี่รถนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นระบบ Eco Mode นะครับ Power Mode มีมาให้นะครับและในส่วนของตัวความ safety รถของเจ้ากระบะคันนี้ทุกคนก็ยังมีในส่วนของตัวระบบการลื่นไถลนะครับทางลงลาดชันนะครับมีมาให้เนาะทุกคน ออปชันให้มาครบนะครับความ safety ให้มาครบจริงๆเนาะสำหรับเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้ทุกคนออปชันให้มาครบแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับน่าใช้งานเนาะถัดมาทุกคนในส่วนของตัวหน้าจอมัลติมีเดียทุกคนอันนี้นะครับได้เป็นจอ touch screen นะครับ สถานะตาจอเป็นประมาณนี้นะทุกคนนี่ซึ่งนี้ก็รองรับในส่วนของตัว AM FM นะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วยนะทุกคนนี่หน้าตาจอทุกคนเป็นประมาณนี้ทุกคน เห็นไหม ควบคุมได้ง่ายนะครับเข้าใจง่ายนะทุกคนน่าใช้งานนะครับถัดมานะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยทุกคนพวงมาลัยนะครับอันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับทุกคนลักษณะหน้าตาตัวจอเป็นประมาณนี้เลยเนาะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลยเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับวางสายรับสายมีมาให้เนาะที่สำคัญนะครับเจ้า MG Extender คันนี้ทุกคนยังมีในส่วนของตัวระบบช่วยความสะดวกสบายทุกคนยังมีในส่วนของตัวระบบควบคุมความเร็วเนาะ Cruise Control นะครับมีมาให้นะทุกคนขับขี่ทางไกลทุกคนเราใช้ระบบนี้ทุกคนเดินทางไปไหนมาไหนนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งก็ได้นะครับอันนี้มีมาให้เนาะโอเคเลยนะครับสำหรับรถกระบะแบบนี้นะครับทุกคนซึ่งในส่วนตัวพวงมาลัยทุกคนก็สามารถปรับได้กี่ระดับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะลงนะครับขึ้น นี่ได้2ระดับประมาณนี้ทุกคนเข้าออกไม่ได้นะครับนี่ก็ทำให้การขับขี่เข้าออกจากการขับขี่เป็นอย่างดีเนาะถัดมาทุกคนในส่วนของตัวเกียร์กันบ้างนะทุกคนอันนี้เขาได้เป็นเกียร์ออโต้ซึ่งส่วนของตัวลักษณะหน้าตาเกียร์ทุกคนบอกเลยนะครับว่าจับง่ายนะครับนี่กระชับมือทุกคนจับง่ายนะครับเปลี่ยนเกียร์เราก็เปลี่ยนได้นะครับและยังมีในส่วนของตัวระบบ Tiptronic Mode มาให้ด้วยนะครับทุกคนและรถคันนี้นะครับยังแถมมาด้วยส่วนของตัวกล้องมองภาพขณะถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดนะครับมีมาให้นะทุกคน เห็นไหมใครที่ขับรถไม่คล่องนะครับขับรถไม่แข็งทุกคนมีระบบนี้ช่วยเราด้วยนะครับ โอเคเลยเนาะเจ้ากระบะอย่างนี้ทุกคนปกติกระบะต่างๆทุกคนไม่ว่าจะเป็น Revo นะครับ D-Max อะไรต่างๆเนี่ยแบรนด์หลักๆพวกนี้ออปชั่นให้มาไม่ครบเท่านี้เนาะนี่ เจ้าคันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยเนาะใครที่กำลังตามหารถกระบะ MG ที่มีออปชั่นพอๆกับตัว Ford Ranger ทุกคนคันนี้นะครับตอบโจทย์อย่างแน่นอนและราคาถูกกว่า Ford Ranger อย่างแน่นอนนะครับทุกคนแต่ทีนี้ก็ต้องผมพาไปรีวิวในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างทุกคนว่าจะนั่งกว้างนั่งสบายขนาดไหนนะครับแล้วออปชั่นในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารมีอะไรกันบ้างทุกคนเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนก็ขึ้นมาดูในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารเนาะของเจ้ากระบะ4ประตูกับเจ้า MG Extender 2.0 Grand X ปี 2021 คันนี้ของเราทุกคนบอกเลยนะครับว่าขึ้นมาประทับใจอย่างมากนะทุกคนภายในห้องผู้โดยสารทุกคนกว้างมากนะครับเห็นไหม เหมือนรถเก๋งเลยนะทุกคนอันนี้ภายในห้องผู้โดยสารนะครับกว้างมากเลยเนาะเผื่อพื้นที่ใช้สอยได้เยอะพอสมควรเลยนะครับเผื่อพื้นที่นั่งเห็นไหมเหยียดขาได้สบายๆเนาะสำหรับเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้ของเราทุกคนซึ่งในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารทุกคนออปชั่นก็ให้มาครบเนาะมีในส่วนของตัวแอร์ตอนหลังนะครับมีมาให้นะทุกคนอันนี้นะครับก็สามารถปรับแอร์ได้นะครับแบบนี้เลยเปิดปิดได้เนาะแบบนี้เนาะ มีในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตนะครับเป็นของตัว 12 โวลต์ 120 วัตต์มีก็มาให้เนาะทุกคนแบบนี้ ที่สำคัญนะครับดีไซน์ก็น่าใช้งานนะทุกคนเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงพอมาพร้อมกับตัวที่พักแขนนะครับพร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำก็มีมาให้นะทุกคนเหมือนรถเก๋งธรรมดาทั่วๆไปเลยนะทุกคนแต่ว่าเป็นรถกระบะที่สามารถขนของได้นะครับอันนี้โอเคเลยเนาะเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้ของเรานะครับทุกคน ซึ่งในทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับพร้อมกับสรุปราคาตัวรถกับเจ้า MG Extender คันนี้ทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ โอเคทุกคนเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้กันบ้างนะทุกคน อันนี้ก็คือลักษณะหน้าตาห้องเครื่องของเขาเลยนะครับ และผมต้องบอกทุกคนเลยนะว่าคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ทุกคนดูได้นะครับ ห้องเครื่องสะอาดเอี่ยมนะทุกคนน่าใช้งานนะครับ อันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ 2,000 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะ TCDI นะครับของทาง MG เขาเลยนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับทางเต็นท์เรานะครับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์รับประกันให้เลยทุกคนว่าไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับไมล์แท้100%นะทุกคน ดูได้นะครับตัวน็อตไม่มีการแกะการถอดนะครับรูกลมคมกริบนะทุกคน นี่ดูได้นะครับสติกเกอร์ตามอกมีให้อยู่ครบเนาะทุกคน นี่ เห็นไหม รถสภาพสวยๆเลยนะทุกคนรถปี 21 รถเพิ่งตัดมาแค่ปีเดียวนะครับ warranty ศูนย์ก็ยังเหลืออยู่เนาะทุกคน อันนี้นะครับน่าใช้งานจริงๆกระบะ MG Extender นะทุกคนแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปราคาตัวรถคันนี้กันที่บ้านกันก่อนว่าจะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกันโอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้ากระบะ 4 ประตูกับเจ้า MG Extender 2.0 Grand X ปี 2021 ไมล์เพียงแค่ 36,000 กิโลคันนี้ของเรานะครับทุกคนซึ่งต้องบอกทุกคนไว้เลยเนาะว่ารถคันนี้นะครับทางเรานะครับเพิ่งเอาเข้ามาใหม่ทุกคน ซึ่งนี้นะครับราคานะครับที่เราตั้งขายทุกคนเราขายเพียงแค่ 517,000 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนเป็นราคาที่ถูกแสนถูกทุกคนออปชั่นให้มาครบนะครับความ safety ให้มาครบนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังตามหารถกระบะ 4 ประตูทุกคนเอาไปใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนทุกคนลองมาดูกันได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้ากระบะ MG Extender คันนี้ทุกคนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับทุกคนและใครนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe มาแล้วนะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆมาให้นะครับเพียงแค่คนแคปหน้าจอมานะครับก็ฟรีไปเลยนะครับค่าจัดค่าโอนนะทุกคนมูลค่าถึง 20,000 บาทนะครับทุกคนสำหรับ 10 คนแรกเท่านั้นนะครับทุกคนและใครนะครับที่อยากผมรีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้าครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไรก็อยากจะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ